เคยสังเกตไหมครับว่ายางรถยนต์ของเรานั้นเป็นประเภทไหนบ้าง วันนี้มีคำตอบนะครับ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดถูกใจเพจอีซูซุป้ายแดงครบวงจรโดย SC นิวัฒน์นะครับ
1. ยาง HT ใช้สำหรับรถกระบะที่ไม่ได้เน้นการบรรทุก ออกแบบมาให้เหมาะสำหรับการใช้งานบนถนนทางเรียบเป็นหลัก ทางหลวงทั่วไปหรืออาจเป็นทางขรุขระเล็กน้อยไม่เน้นลุยครับ ยาง AT ใช้สำหรับรถกระบะแบบ 4x4 และ 4x2 ใช้งานได้ดีทั้งบนถนนทั่วไปและสามารถนำไปลุยได้ระดับหนึ่งครับ ยาง MT ใช้สำหรับรถยนต์ 4x4 สำหรับไว้ลุยโดยเฉพาะครับผม การทำความเข้าใจประเภทยางรถยนต์แต่ละประเภท และเลือกยางรถยนต์ให้เหมาะกับการใช้งาน ย่อมส่งผลต่อการขับขี่ และประสิทธิภาพในการขับรถที่ดีขึ้นครับ
อย่าลืมนะครับก่อนซื้อรถยนต์นะครับอย่าลืมสังเกตนะครับว่ายางที่ได้มานั้นเป็นลักษณะแบบไหนนะครับเหมาะกับการใช้งานหรือไม่นะครับและสำหรับท่านที่สนใจโปรโมชั่นนะครับของ Isuzu แพร่นะครับสามารถติดตามชมได้ที่เพจ Isuzu ป้ายแดงครบวงจรโดย SC นิวัฒน์นะครับและช่องทาง TikTok อีกหนึ่งช่องทางนะครับใครที่ชอบเล่น TikTok อยู่แล้ว และอยากจะรู้ว่าโปรโมชั่นของ Isuzu แพร่นั้นมีอะไรบ้างนั้น สามารถคลิกและก็จิ้มลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ได้เลยนะครับรอชมคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามเพจ Isuzu ป้ายแดงครบวงจรวันนี้ SC นิวัฒน์ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ